สวัสดี FC Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมมี เหรียญนะครับมาใหม่นะครับ เป็น ก่อนหน้านี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เนื้อกะไหล่ทองนะฮะ เนื้อกะไหล่ทอง แต่ว่าผมไปบูชามาอีกนะครับ เอามาแบ่งปันให้ FC นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะ เป็นรูปไข่นะที่เอามานะครับ เป็นรูปไข่นะ กะไหล่ทองนะครับ เป็นกะไหล่ทองพ่นทรายนะ แบบครึ่งองค์นะครับ แบบครึ่งองค์นะเหรียญรูปไข่นะ ในลังจะมีอยู่8เหรียญนะครับ มีรูปไข่4เหรียญนะครับ แล้วก็เสมาอีก4เหรียญนะครับ8เหรียญในลังนะครับ รายการนะครับมีไม่เยอะนะครับ นะ สวยนะครับ ผมเป็นเนื้อกะไหล่ เป็นเนื้อกะไหล่เงินนะเนื้อกะไหล่ทองนะครับ เป็นเนื้อกะไหล่ทองสวยๆเลยนะ อันนี้ซีลน่าจะแตกนะ เดี๋ยวผมจะไป ซีลก่อนนะครับ ไม่ให้อากาศเข้าได้นะ เนี่ยครับวันนี้ไปเอาองค์นี้มาครับ ผมเนี่ยครับสวยๆเลยครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ดำริให้สร้างนะครับ ของคุณป่องสุพรรณนะครับ ป่องสุพรรณการันตีนะ เป็นเนื้อนี้นะผมมีเป็นคู่คู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ขายแบ่งเป็นคู่ได้นะครับ ใครที่ยังไม่มีนะ หรือว่าอยากได้เพิ่มนะ เพราะว่า ตอนนี้ก็รุ่นใหม่มานะครับ รุ่นเก่าก็ เริ่มจะไม่ค่อยมีใครเอามาแบ่งแล้วนะครับ เริ่มจะหมดไปแล้วนะครับ มีน้อยลงนะครับ มีน้อยลงนะ ต้องเก็บตอนนี้นะ ต้องบูชาตอนนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวรอไป นานๆก็จะรู้นี้นะครับ รู้งี้ก็หมดนะครับ นี่ผมแบ่งเป็นคู่นะ คู่ละ1,200นะครับ เสมา1กับรูปไข่1นะครับ เป็น1,200นะกะไหล่เงินกะไหล่ทองนะครับ เนี่ยกะไหล่ทองนะ คู่1,200นะ แต่ว่าค่าแยกเสมา600นะครับ เสมาผมเอา600 บาทนะค่าแยกนะ แต่ว่ารูปไข่นี่ผมขอ นะ800นะครับ รูปไข่นี่800นะ เสมานี่600นะ แต่ว่าค่าเป็นคู่เลยก็ผมเอา1,200นะครับ เอาราคา1,200เป็นคู่นะ แต่ผมก็จะขายเป็นคู่นะ เพราะว่าค่าขายแยกนี่ก็ เหรียญรุ่นนี้เขาทำมาเป็นคู่นะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาทำมาเป็นคู่นะ นี่ครับ เสมานะครับ สวยนะครับสวยทั้งสองเลยนะครับเสมานี่ก็เหมาะกับผู้หญิงนะ ผู้หญิงใส่กรอบขึ้นคอนะ แต่ถ้าเป็นรูปไข่นี่ก็ยังเหมาะกับผู้ชายหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่ยึดติดก็ เหรียญไหนก็ได้นะครับเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะไม่ยึดติดนะครับผมนะแต่ถ้าความผมพูดถึงความสวยนะเพราะส่วนมากผู้หญิงไม่ค่อยเอาเหรียญรูปไข่รูปกลมมาใส่ขึ้นคอนะครับ นะจะเป็นเสมามากกว่านะหรือว่าองค์เล็กๆเนี่ยเพราะเสมาก็จะเป็นรูปร่างแบบ เรียวๆนะครับ นะไปโค้งแบบนี้นะเหมาะกับผู้หญิงนะ นี่เอามาใหม่นะผมนะปิดเช่าบูชามาใหม่นะ ตอนนี้ก็ เริ่มมีน้อยแล้วครับเพราะว่ารุ่นใหม่ออกมานะอย่างเสมานะอย่างเจริญพร3ออกมาตอนนี้ล่าสุดนะ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ก็ จะมีน้อยลงนะครับนะแล้วราคา นี่ผมถือว่าแบ่งปันนะครับนะแบ่งราคา นะครับเอาให้ PPFC ที่ติดตามช่อง Big Survey นะแต่ถ้าเป็นที่อื่นนี่เขาขายแพงกว่านี้นะ นี่ผมขายแบ่งปันนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะกะไหล่ทองนะครับพ่นทรายนะครับผมงานสวยๆเลยนะ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับผมนะตอนนี้นะครับวันนี้ผมทำคลิปวันที่ 29 เมษายนนะครับ65 นะครับ นานไปกว่านี้ก็ ลูกหมดนะครับเพราะลูกค้าติดต่อมา เยอะเยอะเลยนะครับผมนะบางท่านก็ ทักมาใน LINE ในเฟซนะครับผมนะ หลังไมค์นะทักมาเยอะนะ ก็ประมาณนี้นะผมใครเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง Big Survey นะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะ